สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกาแชนแนลเนาะจ้า มื้อนี้เฮาจะมาเปลี่ยนสบู่ก้อนกลายเป็นสบู่เหลวเนาะจ้า วิธีทำกะบ่ยากเนาะ เฮาสิใส่สบู่ก้อนหนึ่งกับน้ำ น้ำเปล่ากะลิตรครึ่งจ้ะ ลิตรครึ่ง 2 ลิตรจั่งซี้ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้า อันดับแรกเฮาจะเอาสบู่นี่ไปขูด ให้ขูดเป็นฝอยๆ ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปต้มเนาะ นี่จ้ะ สบู่ที่เฮาขูดเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปต้มเลยจ้า ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ น้ำนี่ใส่ลิตรครึ่งจ้ะ เอาสบู่ลงไปเลยจ้ะ เฮาก็สิกวนให้สบู่ละลายเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่ไฟแฮงเด้อ ใส่ไฟอ่อนๆ เฮาก็จะกวนไปเรื่อยๆ จ้ะ ให้สบู่เฮาละลายเนาะ เฮาจะต้มให้สบู่ละลายเลยจ้ะ บางเทื่อสบู่เฮาซื้อมาเนาะ เวลาอาบน้ำแล้ว เวลาเฮาฟอกสบู่ มันบ่ค่อยเป็นฟอง เฮาก็ใช้วิธีนี้จ้ะ เฮ็ดเป็นสบู่เหลวไปเลย มันจะง่าย เวลาเฮาถูสบู่มันจะง่ายเนาะ มันต้องค่อยคนเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวสบู่มันติดก้นหม้อ สีสวยเนาะจ้ะ สบู่เฮาก็เริ่มละลายแล้ว พอสบู่เฮาละลายดีแล้ว เฮาก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า ก็จะพักทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนที่มันเย็นแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้า เสร็จแล้ว สบู่เหลวของเฮาเสร็จแล้วเนาะจ้า เฮาก็เอาใส่แกลลอน แล้วก็ใส่ขวดปั๊มไว้เนาะ เพื่อสะดวกในการใช้ล้างมือ หรือจะใช้อาบน้ำก็ได้จ้า สะดวกสบายเนาะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า